สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกจะนำขุนแผนผงพรายครับ จะนำเอาขุนแผนผงพรายของฆราวาสผู้มีชื่อเสียง และมีอายุที่ยืนยาว ที่สามารถปลุกเสกวัตถุมงคลได้อย่างเข้มขลัง และมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ท่านผู้นั้นคือปู่ศรีครับ ปู่ศรีดวนใหญ่ ท่านเป็นฆราวาสจอมขมังเวทแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ท่านอยู่ที่ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พรหมาเขมจาโร วัดสวนหินผานางคอย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปัจจุบันท่านอายุราวๆ 93 ปีนะครับ 90 ปี 93 ปี พระขุนแผนรุ่นนี้เป็นพระขุนแผนผงพรายครับ ชื่อว่าขุนแผนชมตลาดนะครับ ขุนแผนชมตลาด เป็นผงพรายที่สวยงามมากนะครับ ทำเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกัน ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่แสงครับ หลวงปู่แสงวัดโพชัย ซึ่งหลวงปู่แสงนั้นท่านก็อายุ 108 ปีนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครพนมนะครับ และได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่ทองประภากโรนะครับ วัดบ้านคูบ ซึ่งหลวงปู่ทองนี้ท่านก็อายุ 114 ปีนะตอนที่ปลุกเสกนะครับ 114 ปี และมีอาจารย์แปรที่เป็นเจ้าวาดวัดด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีความเข้มขลังอีกรูปหนึ่งนะครับ และที่สำคัญก็อธิษฐานจิตปลุกเสกจากปู่ศรีของเรานี่เองนะครับ ที่อาสมของท่านนะครับ มีความเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับ เนื้อหามวลสารเป็นพระขุนแผนผงพรายครับพี่ๆนะครับ ผงพราย จัดสร้างโดยท่านอาจารย์หมอธรรมนี่ครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ จะลักษณะคล้ายๆกับของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืนนะครับ หมายถึงว่าเป็นรูปทรงนะครับ เป็นรูปทรงจะคล้ายๆกันนะครับ สร้างจากผงพรายแล้วก็วัตถุอาถรรพ์ต่างๆ นี่นะครับ ภาพชัดไหมครับนี่ครับ ถือได้ว่าเป็นการเป็นพระขุนแผนของฆราวาสผู้เรืองเวทนะครับแห่งอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะครับ ท่านอยู่ที่อำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ เป็นฆราวาสที่สามารถอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ อันนี้มีเป็นโค้ดแล้วก็เป็นหมายเลขนะครับ สร้างได้อย่างสวยงามมากนะครับ ท่านทำได้หมดเลยนะครับ เป็นการลงหน้าหน้าทองนะครับ เป็นการเจิมต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นฆราวาสผู้มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ได้สร้างพระได้อย่างสวยงามมากนะครับ ครับ ดูครับ พุทธคุณนั้นเข้มขลังด้วยมนต์เสน่ห์ของผงพรายนะครับ และเสน่ห์ของเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกก็เป็นพระที่มีอายุยืนยาวนะครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้ก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ถือได้ว่าท่านเป็นฆราวาสผู้เรืองเวทอีกท่านหนึ่งนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยังคงมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขุนแผนชมตลาดนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับพี่ๆนะครับ ตามชื่อกล่องเลยนะครับ ของปู่ศรีดวนใหญ่นะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามจริงๆนะครับพี่ๆหากชอบหรือสนใจนะครับ อยากได้ไปพกพาอาราธนาติดตัวนะครับสำหรับขุนแผนผงพรายชมตลาดนี้ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ 0647744808 อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมนะครับแบบสวยงามมากนะครับ เนื้อสีเหลืองเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆวันนี้ก็ให้รับชมคร่าวๆนะครับถือได้ว่าทำได้ละเอียดนะครับ ทั้งโค้ดทั้งหมายเลขนะครับ ดูครับคำว่าสอเสือนี้น่าจะเป็นชื่อแทนของปู่ศรีนะครับสอเสือแล้วก็มีหมายเลขด้วยนะครับ โอเคนะครับ หากชอบก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับสำหรับพี่ๆที่ได้รับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ